วันนี้เรามาที่ วัดนะคะ <laughs> วันนี้เรามาถวายเพล แล้วก็เดี๋ยวเราจะ
จัดดอกไม้
มามาช่วยจัดดอกไม้
มาเอ่อมาจัดเตรียม
เรามีงานอะไรวันนี้ที่เราจะต้องมาเตรียมจัดดอกไม้
อ๋อ
จะมีพระมาเนาะ
จะมีงานประชุมสงฆ์ค่ะ
ค่ะมีพระมาถึงเจ็ดสิบรูปเลยอ่ะเป็นบุญใหญ่มากเราก็เลยมาจัดดอกไม้เพื่อเตรียมต้อนรับพระภิกษุสงฆ์ที่จะมานะคะ เป็นดอกไม้แบบดอกไม้สวยถาวรเนาะเดี๋ยววันนี้เราไปถวายเพลด้วยกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะมาจัดดอกไม้ วันนี้ทำหม้อแกงมาด้วยนะ ตาให้ดูหน้าตานี่น่ากินมากเลย มาถวายเพลนะคะ
อาหารเป็นสังฆทาน เพื่อเป็นการสั่งสมบุญว่า คนเราตายแล้วไม่สูญ ยังต้องเกิดอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน หลวงพ่อธรรมชโยเคยให้โอวาทไว้ว่า เราคือผู้ออกแบบชีวิต ชีวิต ไม่ใช่สิ้นสุดกันง่ายๆตราบใดที่ยังไม่หมดกิเลส ที่อุดมไปด้วยกิเลสทั้งสามตระกูล เมื่อชีวิตยังไม่สิ้นสุด เราก็ควรอยู่ในสังสารวัฏนี้ แบบคนที่มีกิเลส ที่อยู่อย่างมีความสุขให้ได้สั่งสมบุญสร้างบารมี ตามติดติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูไม่ใหญ่คุณยาอาจารย์ ไปทุกภพทุกชาติ ทำอันใดที่ท่านได้เข้าถึงได้บรรลุ ให้พวกเราทั้งหลาย ได้ค่อยๆเข้าถึงเป็นไปตามลำดับลำดับ อย่างถูกต้องร่องรอย ไม่ออกนอกลู่นอกทาง เดินตามท่านไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ อวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุ
อันนี้คืออันนี้คือต้มโครงนะคะจากคุณหม่อมแม่นะคะหม่อมแม่ทำต้มโครงต้มโครงโหกลิ่นกลิ่นแบบกลิ่นมาเลยค่ะกลิ่น
มาเลยนะ
อาหารวัดแบบว่าแบบจัดเต็มเลยอ่ะรวมทุกอย่าง นี่ ต้มโครงหม่อมแม่ แกงส้มนะคะวันนี้เราได้ร่วมบุญกับมาดามเจี๊ยบด้วย อืม มาด้วยบรรยากาศด้านหลังนี่น้องมีน้องมาด้วยวันนี้
มีน้องคนใหม่ค่ะ
น้องเก๋น้องคนใหม่เด็กใหม่นะคะ
เด็กใหม่
เด็กใหม่ที่เก่าแล้ว
แต่พี่เก่าแล้ว
เด็กใหม่หน้าเก่าวันนี้ก็มีมีหลาย ๆ คนมามาร่วมบุญด้วยนะมาร่วมบุญที่วัดด้วย ดอกไม้ที่ เราได้มาร่วมบุญกันในวันนี้นะคะก็มีหลาย ๆ คนนะคะมา ช่วยกันนะคะมีมาดามมาดามเจี๊ยบนะคะมาดามเจี๊ยบ มาดามอ้อยนะคะมาดามสมใจ นะคะ
มาถ่ายด้านข้างเขาอะ ถ่ายด้านข้างด้านข้างนะเธอ
ทำไม บันเทิงนะคะตอนนี้บุญบันเทิงวันนี้เรามาร่วมกันจัดดอกไม้
ต้องจัดดอกไม้เอาเฮ้ยผิดเลยไม่ได้
สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะเรามาเตรียมงานนะคะสำหรับ ต้อนรับนะคะคณะสงฆ์นะคะ กว่าเจ็ดสิบรูปนะคะแล้วเราก็เลยมาจัดดอกไม้นะคะจัดดอกไม้เพื่อเตรียมต้อนรับนะคะ โอ้ สาวๆวันนี้ค่ะวันนี้สาวๆมาร่วม ในการจัดดอกไม้กันเยอะเลยนะคะ เอาบุญมาฝากนะคะ
มาร่วมให้กำลังใจ
ของเราเสร็จแล้วค่ะ สวยงามมากนี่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 สวยงามมาก ที่เราได้จัดทำขึ้นนะคะสำหรับต้อนรับคณะสงฆ์นะคะ ก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ สาธุ งานเป็นไงคะ โอ้โห ดูสิ
โอ้โห
อลังการงานสร้างมากเลย
ดอกไม้อลังการงานสร้าง
อนุโมทนาบุญนะคะกับมาดามเจี๊ยบนะคะ
สาธุค่ะ
แล้วก็ด้านหลังก็เพื่อนๆของเรานะคะ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันจัดนะสวยมากเลยดูสิ ว้าว สวยมาก
ค่ะก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะสำหรับการจัดดอกไม้สวยถาวรนะคะ จัดครั้งเดียวสวยไปตลอดชาติเลยนะคะ และก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญมานะคะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่ได้มาช่วยกันจัดดอกไม้ให้สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างสวยงามเลยนะคะและก็ขอน้อมนำบุญนี้นะคะ มาฝาก เอฟ ซี ของปลายฟ้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย